ไหนหาพี่เจอไหมคะ อ้าวไม่หาเหรอ ไปหาพี่อเดลสิ ไปหาพี่อเดลให้เจอเร็ว หาให้เจออเดลเรียกน้องสิ
ไอเดีย
เฮ้ย
พี่อยู่นี่
ไหนไหนหาเจอไหม
ช่วยพี่ด้วย ช่วยด้วย ออกไม่ได้ ออกยังไงอะ
เร็วเร็วเร็วไปหาหน่อยเร็ว ไปไอเดียไปหาเร็ว
ไม่อยากหา
โอ้ยไม่อยากหาพี่เขาเหรอ ฮะ เอาไปหาหน่อยเร็ว
พี่คิดถึงนะ
เออพี่คิดถึงแล้วไปเร็วเร็วเร็วเออหาหน่อย หาหน่อยเร็วเฮ้ยจับตรงไหนน่ะ จับตรงไหน
จับตกขา จับขาแม่ จะออกแล้ว
เฮ้ยไหนอุ้ยเจอแล้วเหรอ ว้าย เห็นจ้าเอ๋
จักเอ๊ะ
<laughs> จ้าเอ๋ละว้ายตบมือโอ้ตบมือหาเจอแล้ว
แม่
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เธอไวเลสปาร์เกิล
โอ้ทำไมไร ไหนกึ้งไอ้ย่า <laughs> หา
อุ้ยเลอ
น้อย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 
อุ้ยเลอ เลอ เลอ
น้อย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 เอารู้ไม่เห็นละ
เลอ
น้อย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 
นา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 
โอ้โห ไวมาก ไวมากกับจุก วันนี้ก็สนุกกับเด็กๆสองคนเท่านี้ก่อนนะคะพบกันคลิปใหม่คราวหน้า
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งจบค่ะมันนี้มีตุ๊กตาน่ารักเอ้ย
หรอ
แพนดี้
อืมแพนดี้ เขาชื่อแพนดี้เหรอคะ
หรือว่าบันนี่
อ้าวบันนี่หรือเปล่าเป็นกระต่าย
ใช่บันนี่
พบกับเราคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืมแต่เดี๋ยวอยากเล่นอีกค่ะ